สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้า มื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านหนองซาค่ะ ตำบลน้ำอ้อม อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นค่ะ คันนี้จะเป็นสเปคตามสั่งนะคะ คันนี้จะเป็นรุ่นดัมพ์มือเพลากระบะค่ะ สเปคกว้างอยู่ที่เมตร 80 ค่ะ ยาว 3 เมตรนะคะ คันนี้สูงอยู่ที่เมตรหนึ่ง ก็จะเปิดได้สามด้านค่ะ คันนี้จะใส่รางน้ำหน้าสี่เป็นโตคัสซี่ค่ะ เดี๋ยวจะพา FC มาชมไกลๆ ค่ะ จะเป็นคอลากเอกลักษณ์ของอู่ช่างบอยมหาสารคามนะคะ มีการซับกามดำให้อย่างแข็งแรงค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคอลากรางสี่ประกบคู่กันค่ะ ก็จะเป็นตาไก่แบบตัน 2 นิ้วเด้อค่ะ คันนี้ส่วนเพลาจะเป็นเพลานิสสันบิ๊กเอ็มเด้อจ้า แข็งแรงแน่นอนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นองศาการดัมพ์นะคะ ก้นจะบ่ติดพื้นนะคะ คันนี้ยาวอยู่ที่ 3 เมตร อันนี้ลูกค้าอยากได้ความยาวแค่นี้ค่ะ ปกติช่างบอยเฮ็ดให้สั้นแค่ 2 เมตร 80 จ้า ถ้ามันสั้นมันก็ดัมพ์ง่ายค่ะ เพราะว่าองศาดัมพ์มันบ่สูงคือตัวไฮดรอลิกค่ะ เดี๋ยวจะรีวิวการเปิดด้านข้างและกะราวบนให้ FC เบิ่งเด้อจ้า ถ้าเกิด FC คนใดสนใจ ก็สามารถโทรหาช่างบอยได้จ้า เบอร์โทรช่างบอย 062 341 7441 จ้า คันนี้ก็จะบรรทุกได้ประมาณ 3 ตัน บ่เกิน 3 ตัน 5 เหมาะกับรถไถตั้งแต่ 36 ถึง 50 แรงนะคะ ถ้าเกิด 50 แรงขึ้นไปก็สามารถเลือกรุ่นล้อคู่ไปใส่ได้จ้า คันนี้ด้านนอกเป็นสีม่วงนะคะ ด้านในเป็นกระบะสีส้ม ของอู่ช่างบอยก็จะมีหลายสีจ้า มักสีใดสามารถสั่งได้จ้า อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ด้านหน้าของปี 2026 จ้า ทุกคันก็จะเพิ่มความแข็งแรงขึ้นค่ะ ส่วนราคาก็คือเก่าจ้า 38,000 นะคะคันนี้